อยากเล่าจัง วันนี้พจิอยากจะมาเล่าประเด็นเกี่ยวกับตลาดการซื้อขายนักเตะของทีมนิวคาสเซิลนะครับ กับแผนการ 3 ขั้นบันไดที่ทางทีมสาลิกาดงได้วางแผนไว้พจิเชื่อว่าเหล่าทูนามี่ครับก็ใจคอไม่ดีเนาะเพราะว่ามาถึงตอนนี้แล้วข่าวการซื้อนักเตะของทีมนิวคาสเซิลเนี่ย ยังค่อนข้างเงียบแล้วเราก็เจอประสบการณ์ที่ไม่ดีมา 2-3 รอบหลังของตลาดซื้อขาย จากที่เราหวังว่าจะได้ ตัวที่อย่างน้อยเข้ามา support ตัวจริงได้ดี กลับกลายเป็นว่ายังไม่ได้ดังที่เรานึกกันไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตลาดซื้อขายมันกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เปิดรอบแรกไปให้กับทีมที่ร่วมทำการแข่งขันฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพได้เสริมทัพกันไปก่อนนะ ตอนนี้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วเราเห็นเพื่อนร่วมลีก ทั้งลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงข่าวของทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ถือว่าเสริมได้น่ากลัวทีเดียวครับแต่ทีมเราถึงแม้จะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ทำไมมันกลับดูเงียบเชียบแบบนี้ ล่าสุดเพิ่งมีข่าวเนาะ เมื่อประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดพร้อมเดินหน้า3ดีลอย่างจริงจัง 1 คือแอนโทนี อีลังกาปีกของ Nottingham Forest 2 คือเชาเปโดครับนักเตะแนวรุกของ Brighton and Hove Albion แล้วก็ 3 คือเจมส์แทดฟอร์ดผู้รักษาประตูของเบอร์ลี่จาก3รายชื่อเนี่ยปรากฏว่าเอ้ย ทำไมทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถึงสนใจแค่เพียงนักเตะในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น ทั้งที่ตลาดซื้อขายในยุโรปเนี่ยบางรายเมื่อเทียบกับผู้เล่นในค้าแข่งอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ย มันถูกกว่าเยอะเลยนะ แต่นี่คือนโยบายครับนี่คือสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวต้องการกับผู้เล่นหน้าใหม่ ข้อแรกเลยแน่นอนการซื้อนักเตะในระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเพื่อจะให้นักเตะไม่ต้องปรับตัวกับสไตล์การเล่นของฟุตบอลอังกฤษครับคือซื้อมาแล้วใช้ได้ทันทีครับ2คือเข้ามาแล้วต้องมี Impact สร้าง Impact ให้กับชุดตัวจริงได้ไม่ว่าจะมาเบียดใน11ผู้เล่นตัวจริงเลยหรือเป็นตัวสำรองเพื่อสร้างความแข่งขันให้กับตำแหน่งนั้นๆครับซึ่งแน่นอนว่า2ข้อนี้คือ2ปัจจัยหลักของเอ็ดดี้ฮาวนะ ที่จะซื้อตัวผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแผนการซื้อขายของนิวคาสเซิลที่บอกไปแล้วว่าเป็นบันได3ขั้นเนี่ย ขั้นแรกครับคือการซื้อนักเตะที่เข้ามาแล้วสร้าง Impact ได้เลยอย่างที่บอกไปนั่นก็คืออีลังกาชาวเปโดเจมส์แทรฟฟอร์ดครับ บันไดขั้นที่2ครับคือการขายนักเตะให้ได้มากที่สุดหรือให้ได้เท่าที่จำเป็น และข้อสุดท้ายครับหรือบันไดขั้นสุดท้ายคือเอาเงินจากการขายนักเตะเนี่ยของขั้นที่2เนี่ยได้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่โกยมาก้อนนั้นได้ปุ๊บก็จะไปซื้อตัวผู้เล่นในระดับเกรด B ครับหรืออย่างน้อยเข้ามาเพื่อเป็นตัวสำรองละไม่เหมือนบันไดขั้นแรกบันไดขั้นแรกเนี่ยซื้อมาเพื่อให้เป็นตัวจริงได้ในทันทีด้วยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือแผนการซื้อขายในตลาดซัมเมอร์นี้3ขั้นบันไดของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยมีเอ็ดดี้ฮาวครับเป็นแกนนำในการซื้อ หลังจากที่แฟนๆสาริกาดงรู้กันดีอยู่แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆทีมอื่นเข้ามาดูคลิปนี้อาจจะยังไม่รู้ครับว่าพอลมิเชลกำลังจะอำลาจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอลของนิวคาสเซิลอย่างเป็นทางการนะในเดือนกรกฎาคมนี้ต้นเดือนก็ลงจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการครับมีนโยบายที่ดีนะ กับการขายนักเตะที่จะต้องทำกำไรครับทำกำไรแล้วก็เป็นการขายที่ชาญฉลาด พอลมิเชลถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำผลงานด้านการซื้อนักเตะเข้ามา ดูไม่ประสบความสำเร็จเลยสอบตกแต่การขายของเขาเนี่ยทำให้นิวคาสเซิลได้กำไรนะไม่ว่าจะเป็นการขายมิเกลอัลมิรอนให้กับทีมอาตาลันตาในเมเจอร์ลีกรวมถึงการปล่อยยืมรอยเคลลี่แล้วก็บังคับให้ยูเวนตุสซื้อในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ ซื้อไปแล้วนะอย่างเป็นทางการลงเล่นสโมสรโลกไปแล้วด้วยสำหรับรอยเคลลี่ถือว่ากำไรครับเพราะเราเซ็นมาฟรีแต่เราก็ขายไปด้วยประมาณ25ล้านปอนด์ด้วยกันเพราะฉะนั้นนี่คือกำไรเต็มๆเลยในเมื่อบันไดขั้นแรกครับมันยังไม่สำเร็จเลยจะไปสู่บันไดขั้นที่2ได้อย่างไร ตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ด กำลังคลั่งเลยแหละเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมันดำเนินการไปช้าละ ก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับ3นักเตะที่เป็นเป้าหมายหลักแอนโทนี อีลังกานิวคาสเซิลยื่นให้ที่45ล้านปอนด์แต่ฟอเรสต์ปฏิเสธทันทีด้วยความที่บอกว่านักเตะคนนี้ห้ามแตะต้อง แต่ก็แอบตั้งค่าตัวกลับมาที่60ล้านปอนด์ครับซึ่งนิวคาสเซิลบอกว่าแพงเกินไปถ้าแตะหลัก60ไม่ซื้อครับเต็มที่คืออาจจะ50บวก5 45บวก10นี่คือเต็มที่ละสำหรับค่าตัวของแอนโทนี อีลังกาแต่ถ้าฟอเรสต์ยังปฏิเสธอยู่น่าจะหันไปหาผู้เล่นคนอื่นครับ ชาวเปโดล่าสุดยื่นไป50ล้านปอนด์ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนคนนี้คือพร้อมขายนะแต่ขอค่าตัวที่60ล้านปอนด์ซึ่งคาดว่านิวคาสเซิลพร้อมจ่ายครับและน่าจะจบลงได้นะสำหรับชาวเปโดไม่ช้าก็เร็วถึงแม้ว่าเชลซีจะแสดงความสนใจชาวเปโดอยู่ด้วยด้อมด้อมมองมองอยู่ครับ ส่วนเจมส์แทรฟฟอร์ดเนี่ยต้องบอกว่า ทุกอย่างใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือเพียงแค่รายละเอียดเพียงเล็กน้อยในสัญญาเท่านั้นครับเจมส์แทรฟฟอร์ดก็น่าจะพร้อมย้ายมาเฝ้าเสามาแย่งมือหนึ่งกับทางด้านของนิกโป๊ปและก็นิกโป๊ปเองเนี่ยไม่ต้องการจะย้ายออกจากเซนต์เจมส์ปาร์คนะพร้อมแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับว่าที่ละกันว่าที่มือหนึ่งทีมชาติอังกฤษในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับเจมส์แทรฟฟอร์ดครับถ้าย้ายมานิวคาสเซิลได้เล่นแชมเปี้ยนลีกน่าจะอยู่ในเรดาร์ของโทมัสทูเคิลด้วย นี่คือ3แข้งครับที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดหวังจะรวบมาให้เร็วที่สุดพร้อมทุ่มเงินมากถึง125ล้านปอนด์โดยที่งบประมาณอยู่ที่ประมาณ150ล้านปอนด์ด้วยกันนะกับอีกหนึ่งตำแหน่งคือเซนเตอร์แบ็กโดยเฉพาะอาจจะเจาะจงไปที่คนที่ยืนด้านขวาเก่งครับ เรากำลังมองไปที่มาร์คเกฮีด้วยแต่อย่างที่พจจิเคยบอกไปว่าน่าจะพลาดเพราะน่าจะเสร็จลิเวอร์พูลครับถ้าทีมอย่างหงแดงอยากได้ขึ้นมาเนี่ยสถานภาพตอนนี้ต้องบอกว่า เขาเป็นเต็งแชมป์ไม่ว่าจะรายการไหนก็ตามเพราะฉะนั้นน่าจะดึงดูดใจนักเตะได้มากกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ แฟนๆสาริกาดงก็ต้อง อดใจรอกันนิดนึงนะพจจิเชื่อว่าการเสริมทัพในตลาดรอบนี้จัดเต็มแล้วก็ได้นักเตะแบบคุณภาพคับแก้วมาร่วมทีมอย่างแน่นอน และพจจิแอบเชื่อลึกๆด้วยนะว่า3คนที่เป็นข่าวกับเราล่าสุดในเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะรวบได้หมด ดีไม่ดีอีลังกาอาจจะ request ขอย้ายทีมเองด้วยซ้ำครับน่าจะอยากมาเล่นร่วมกับอเล็กซานเดอร์อีซักที่นิวคาสเซิลและได้โอกาสไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและนี่ก็คือบทสรุปคร่าวๆครับ ของแผนการ3ขั้นบันไดการซื้อขายของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด พจจิขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะเพื่อนๆตอนนี้พจจิอยู่ในห้องฟิตเนสครับถ้าเกิดไม่มี wireless ที่ดีก็จะไม่สามารถพูดหรือส่งเสียงที่มีคุณภาพแบบนี้ไปให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเนาะแน่นอนว่าอยู่ในห้องกว้างแบบนี้เสียงมันต้องก้องครับแต่พจจิใช้ wireless ของ Boya BY V3 Combo ตัวนี้เอาอยู่เพื่อนๆฟังแล้วเป็นยังไงไม่มีเสียงก้องเลยเนาะและที่สำคัญคือไม่มีเสียงรบกวนจากแอร์ด้วยถูกไหมตอนนี้พจจิเปิดแอร์อยู่ถึง2ตัวด้วยกันแล้วก็ไม่ได้ไกลจากการอัดคลิปตรงนี้เลยนะครับขอแนะนำเลยจ้า Boya BY V3 Combo นะ1กล่องสำหรับรุ่น Combo เนี่ยได้ไมค์2ตัวเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแต่ที่พิเศษกว่านั้นคือตัวรับสัญญาณครับเพื่อนๆจะได้2หัวเลยนะทั้งหัว Lightning และก็หัว Type C ครับราคาเพียงแค่หลักพันต้นๆเท่านั้นต้องบอกว่าหลักพันต้นๆเพราะเขามีให้เลือกหลายรุ่นลองไปจิ้มดูในตะกร้านะมีหลากหลายรุ่นให้ช้อปปิ้งกันฝากด้วยนะจ๊ะกับ Wireless Boya BY V3 Combo ดีจริงๆในราคาที่แตะต้องได้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง POJJI SAY ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะ อยากเล่าจัง